สวัสดีครับพี่พี่เรามาดูแผนงานเรากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายมาซีเรียมก่อนนะครับย้ายมาซีเรียมก่อนนะฮะ ทีนี้พอซีเรียมปุ๊บนะครับด้วย volume มันยังบางเบา นะครับ ก็ เราจะมาขยาย time frame 2 ชั่วโมงกันนะครับ มาดูกันว่าเอ้ยมีอะไรน่าสนใจนะครับ มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะใช้ตัว grid line นะครับ เป็นแนวรับแนวต้านก่อนนะฮะนะครับ ตอนนี้เราก็ดูว่าแนวรับแนวต้านนะครับ จาก grid line ยังอยู่ข้างบนนะ <laughs> นะครับตอนนี้คนซื้อนะครับ ใน time frame 2 ชั่วโมงนะครับ โฟกัสไว้ราคา 750.1ปึ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ซื้อไป 282 ล้านนะครับนะฮะถือว่าเยอะนะครับ เยอะใน volume 120 นาทีนะครับ ที่เราเห็นนะครับ ทีนี้ตัวมันเองนะครับ มันก็ได้ เขาเรียกอะไร รวม base ไว้ตรงนี้เลยนะครับ นะฮะรวม base แนวซื้อไว้ตรงนี้เลยนะฮะวาดไม่สวย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ราคาที่เราควรโฟกัสนะครับ ก็750นะครับจุดหนึ่งนะครับ ในฝั่ง long นะครับตอนนี้ราคาปิดมาที่ 750.5นะครับ ก็พักพอดี นะครับ target นะครับ target ที่เห็นเห็นนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ grid line นะฮะก็784.5นะครับ แล้วก็813.7นะครับ มันบอกว่าอันเนี้ยแนวรับที่มันเคยหลุดมานะครับ จากแนวรับที่เคยหลุดมานะครับ ก็จะกลายเป็นแนวต้านข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับซีรีส์ M นะฮะอยู่ที่ 750.5 นะครับ มันก็บอกว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะไป test 784.5 นะครับ ถ้า grid line ยังไม่วาดเส้นใหม่ นะครับ ถ้า grid line ยังไม่วาดเส้นใหม่เนี่ยโอกาสที่ไปขึ้นไป test ค่อนข้างสูงเลยนะครับเห็นไหมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะโล่งนะ ถ้าดันขึ้นไปนี่โล่งเลยนะ นะฮะโล่งเลยนะนะครับ ตอนนี้ก็มีคนติด short อยู่ข้างล่าง นะฮะมีคนติด short อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าดันขึ้นไปอีกนะครับ time frame สั้น ขึ้นไปอีกนะฮะก็ได้เปรียบนะเนี่ย <laughs> นะครับได้เปรียบนะเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใน time frame สั้นนะครับ เราก็ยังมองว่ามีโอกาสนะครับ ที่ย่อแล้วก็ลองขึ้นไปอีกนะครับ อุปสรรคแทบจะไม่มีเลยนะ ถ้าขึ้นมาได้นะ <laughs> นะครับ ใน time frame สั้นนะครับไม่ได้ดู time frame ใหญ่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับ ค่อยๆไล่ไปโอเค TFEX ก็มองแบบนี้นะครับเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์เลยก็ได้นะครับ เอา volume ตรงนี้เป็นเกณฑ์เลยนะครับ 750.5 นะครับ แทน VWAP week VWAP day ไปเลยก็ได้นะครับอันนี้เรามองสั้นก่อนใหญ่ๆไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากนะครับเราก็มาขยายภาพสั้นๆเพื่อจะดูว่าพฤติกรรมตอนนี้ คนนะครับหรือเจ้ามือนะครับทำอะไรกันอยู่นะครับเราก็เห็นแล้วแอบมีคนแอบซื้อนะครับมีคนแอบเปิด long แถวนี้เยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็ยังมีคนติด short อยู่ตรงนี้ นะครับ มีติด short อย่างนี้นะครับก็ขึ้นไม่ยากเลยนะถ้าเห็นแบบนี้ time frame สั้นขึ้นไม่ยากเลยนะครับอยู่ที่ว่าเจ้าเขาจะลุยเลยหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่ลุยก็ยังเปาะแปะเปาะแปะอยู่แถวนี้แหละ นะครับแต่โดยระยะสั้นนะครับมันก็เป็น V shape แบบนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ตรงนี้ก็ยิ่งน่าสนใจใหญ่นะครับเพราะว่าถ้า ตามหลักโมเมนตัมนะครับถ้าเหวี่ยงของ grid ขึ้นไปแล้วนะครับมันก็จะไป เขาเรียกอะไรไป tag นะครับไป tag grid อยู่ดีนะครับแล้ว grid ก็มี2จุดนะครับ784.5 นู่นไปเลย813.7นะครับก็ขึ้นไปได้อีกเกือบ60จุดเลยนะครับถ้าขึ้นไป tag ตาม grid line นะครับนะครับอันนี้เป็น ภาพใน time frame สั้นนะครับใน time frame สั้นนะครับโอเค TFEX นะครับก็ ซีรีส์นะครับก็มองประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูปูกันนะครับ ปู <laughs> ปูเดี๋ยวปูดู day ดีกว่า นะครับนิ่งๆหน่อยดู day ดีกว่า ชึบ นะฮะ ปึ๊บ เรียบเรียบพระนคร <laughs> นะครับปูเรียบเรียบพระนครเนี่ย ฮะไม่ยืนนะครับ <laughs> ไม่ยืนไม่ผ่านไม่เอากับใครเลย ชึบ นะครับแต่ที่สังเกตได้นะครับที่สังเกตได้ปู่นะครับแท่งเทียนเริ่มเหิน นะครับ เห็นไหม แท่งเทียนเริ่มเหินนะมันไม่มีโลเห็นไหมนะครับไม่มีโลแล้วก็ยืนสูงกว่า grid line ได้ นะครับ grid line ก็1,178นะครับยืนมาได้เกือบ10จุดนะครับและทิศทางมันก็ยังเป็นขาขึ้น นะครับแล้วตรงนี้ก็สามเหลี่ยมชายธงนะครับ ผมก็มองว่ามันมีโอกาสเบรกนะครับ นะครับตามลักษณะโมเมนตัมนะครับถ้าแรงมันสูงนะครับมันก็จะไป tag นะครับ grid line นะครับ grid line ก็ 1,265 นะครับตรงเนี้ย นะครับ มองตอนนี้ยังมองอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ารูปทรงมันเปลี่ยนนะครับเราก็อาจจะ มีมุมมองที่ต่างออกมาได้นะครับก็คือ ถ้าไม่สูงนะครับไม่สูงกว่าชุดนี้นะครับ มันก็ต้องมี low ต่ำกว่าชุดนี้นะครับในการทะเนขึ้นชนแล้วก็ลง ในแบบนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ใช่ชุดนี้นะ ตอนนี้กำลังรอเลือกทางอยู่นะครับกำลังรอสะสมพลัง นะครับสะสมพลังแล้วดูว่ามันจะไปทางไหนนะครับผ่านได้สวยนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะ ปึ๊บนะครับก็ต้องมีโลที่ต่ำกว่าโลเดิมเนี่ยแถวนี้ นะครับ ตอนนี้มองขึ้นก่อนนะเออผมก็เขียนให้ดูลงกัน <laughs> มองขึ้นก่อนนะมองขึ้นก่อนมองขึ้นก่อนนะครับเพราะมันขึ้นอยู่มองขึ้นก่อนโอเค นะครับปูก็ประมาณนี้นะครับระยะสั้นก็นี่แหละบวกเล่นๆ10-20จุดน่าจะได้นะแถวเนี้ย นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ หลุดล่างเลย นะครับ โอเค ปูมาดูทองคำดีกว่านะครับ ขึ้นขึ้นย่อย่อจะเบรกนะครับอะเบรกก็ไป นะครับเริ่มมาไต่เทอะไรอีกแล้วนะ นะครับ <laughs> เริ่มมาไต่เทนยุเยะยุเยะนะครับก็ถือว่ารับได้นะครับแนวรับนะฮะ1,003.26 นะครับแนวรับ grid line แนวต้าน grid line นะครับจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะครับนะครับ พี่ๆอาจจะ mark ไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าเวลามันลงมาตรงนี้เป็นจุดวัดใจหลุดก็คือ short เลย นะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเทคนิคก็คือไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับโอเคแล้วถึงไหนนะครับตอนนี้ target อีกอันหนึ่งนะครับกับกาวเลยนะที่ grid line มันให้ไว้ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับพี่ 3,241อุ้ย นะครับ3,200นะครับ3,241นะครับ ขึ้นไปทุกทีเลยนะครับขึ้นไปทุกทีเลยเพราะฉะนั้นก็ ย่อลองย่อลองไว้นะครับคิดว่าถ้า จับ Channel 2 ไว้ได้นะครับจับ Channel 2 ไว้ได้นะครับ ขึ้นมา test Channel 3 นี่จะแรงมากๆเลย นะครับนะฮะตอนนี้มันวิ่งแทท่าท่าท่าเรียกอะไร ทาบ Channel 2 เข้ามานะครับอันนี้ Channel 1 นะครับอันนี้ Channel 1นะฮะอันนี้ Channel 2นะครับอันนี้ Channel 3นะครับตอนนี้กำลังเรียบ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 นะครับเรียบเรียบเคียงเคียงนะครับถ้ายืนได้นะครับไปอีกแน่นอนนะครับไม่น่าจะพลาดนะครับระยะยาวนะฮะแต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดนะครับก็เอา3,003ไว้เป็นเกณฑ์นะครับหลุดก็เปิด short เลยครับพี่ นะครับหลุดก็เปิด short เลยไม่ต้องสนใจนะฮะใครมีจานไหนบอกก็น่าจะมีลองมาพักหนึ่งแล้วมั้งนะครับนะฮะเพราะนั้นก็ลองดูนะครับลองหาจุดขายดูนะครับindicator ผมว่าผมน่าจะให้ไปใช้แล้วนะครับก็ลองวัดดูว่าเอ้ยเราเป็นคนแบบไหนเล่นสั้นก็เล่นเล่นยาวก็ได้ได้หมดเลย นะครับ โอเคก็ทองคำประมาณนี้นะครับมาดู ตัวจี๊ดนะครับส่งท้ายตัวจี๊ด นะครับ ขยับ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  ก็มาดีๆอยู่นะ นะครับมาดีๆอยู่นะนะครับ ขายมาอีกแล้ว นะครับ ขยับนิดเดียวไม่ได้เลย คุณตกใจจะขายเอาเรื่อยเลย นะครับ ยังเป็น buy ดีๆอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นโซนที่ โซนเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นโซนที่ยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ผ่านดีนะสำหรับเดลต้า นะครับ ถ้าผ่านโซนนี้ดีพอผ่านปุ๊บปุ๊บเหลือแค่นี้เอง 94บาท50ที่มีกลุ่มขายไว้นะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าขายขึ้นได้นะครับมันก็จะขึ้นข้างบนเนี้ยง่ายแล้ว นะครับ แต่ผ่านไม่ได้ปุ๊บนะผ่านไม่ได้ ถ้าผ่านโซนนี้ไม่ได้ก็จะไหลไหลลงมาก่อน นะฮะไม่รู้ไหลมารับใครหรือเปล่านะ <laughs> นะครับ ก็ยังดูไหลลงก่อนนะครับ เหมือนโดนเหยียบไว้เลยอะ <laughs> ใครแกล้งแกวะ ไม่แกไปเหยียบตาปลาใครไม่รู้นะนะครับ ยังขึ้นไม่ได้ นะฮะแต่ถ้าขึ้นได้นะ ผมว่าสนุกแน่นอนนะครับ น่าจะ พาพวกเราวิ่งเร็วๆไปเลยนะครับ นะฮะตอนนี้คือยังเลียดดินอยู่ โดนเหยียบโดนเหยียบนะครับโดนเหยียบอยู่นะครับ ขึ้นมาทุบขึ้นมาทุบ <laughs> เออ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ระมัดระวังแล้วก็พรุ่งนี้นะครับซีรีส์ H มันจะหมดแล้ว นะครับซีรีส์ H มันจะหมดแล้วนะครับจาก trend line ที่ตีไว้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบนี้แหละ น่าจะไปประมาณนี้แหละ นะครับคิดว่าพรุ่งนี้อาจจะมีวิ่งเร็วๆ นะครับนะฮะแต่ถ้าลงเร็วๆนะครับต่ำกว่า trend line นะครับต่ำกว่า trend line นะครับต่ำกว่าแท่งปิดนี่ก็ได้นะครับ คือถ้าต่ำกว่า755 750นะครับ ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลย เป็นของตัว H50 H25 นะครับนะครับ ส่วน Series M นะครับ ส่วน Series M นะครับ แนวรับคนที่จะรับอยู่นะครับ ก็เป็น7เขาเรียกอะไร 745นะครับ745แต่ว่ามันโดน volume ขายมาบล็อกไว้อีก นะครับ เมื่อเช้านี้ดันเยอะมากเลยนะครับ ขายก็หดเฉยเลย เออแปลกนะครับ เพราะว่าช่วงเปลี่ยนซีรีส์นะครับ มันก็ต้องมีทั้ง short ทั้ง long เนาะ นะครับอันนี้ก็ volume มันยังไม่ปกตินะครับนะฮะแต่ก็ถือ peak มากเลยนะ วันนี้นะครับ เห็นแค่เนี้ยนะครับ เห็นแค่เนี้ยนะครับ เยอะกว่า เจ็ดสี่สี่จุดสามอีกนะครับเยอะเจ็ดสี่สี่จุดสามอีกเพราะฉะนั้น ก็ เขาเรียกอะไร ต้องลุ้นนะครับนะต้องลุ้นนะเพราะทรงมันก็ยังเป็นทรง อ่าขาขึ้นระยะสั้นอยู่ นะครับแล้วก็มันก็มี target นี่นะครับ target แถวนี้น่าสนใจ นะครับน่าสนใจโอเคครับพี่ๆอันนี้เป็น target day นะนะครับที่ผมให้พี่ดูนี่เป็น target ร้อยอ่าหกอ่า120นาทีนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเมื่อกี้เป็น target หนึ่งดู day up ไปอีก target หนึ่งก็ให้รู้ว่าเนี่ยนะครับมันมีโอกาส test นะครับมีโอกาส test โอเคครับพี่ๆแค่นี้ครับสวัสดีครับ